สวัสดีสวัสสวัสดีครับ เฮ้ยโอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม อะไรวะ ซีซั่นสามโซดาอีกแล้วนะ โอเค เออ แต่ว่าวันเนี้ยคือเหมือนเดิมเลยนะ เล่นลงเล้งนี่ผมมีเพื่อนแล้วโอเค คลิปนี้ก็จะอัดสักประมาณเอิ่มยี่ยี่สิบห้านาทีนะ อ่ะ ผมมี skill ใหม่แล้วนะ เนี่ยพุ่งชนศัตรูได้แล้วพร้อมกับโทเค็นอีกหนึ่งร้อยคือสุดๆนะ นี่ตัวผมอยากได้ที่สุด เป็นตัวดาบยักษ์อะพุ่งชนนี้ damage แรงคอมโบต่อได้เลยเว้ยแป๊บเดียวเสร็จอืมชนเลยเออ จะเปลี่ยน skill ใหม่แล้วนะ อีกสองพันจะเปลี่ยน skill ใหม่ละ เป็น skill โยนหินแทนไอ้ skill ระเบิดพลังอ่ะ อยู่เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นโยนหิน skill ระเบิดพลังอันนี้แหละ ผมจะเปลี่ยน <gasps> มัน bug อ่ะ พอดีนะ bug กระโดดนี่ที่ผมอยากลองว่ะเฮ้ยทำตัวนอนได้เลยโหดเกิน เอาเพื่อนค้างเฉยเลย เออ วันวันพรุ่งนี้ผมจะไม่ วันพรุ่งนี้ผมไม่อัดคลิปนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเขาน่าจะตัดไฟฟ้า ไม่รู้เหมือนกันพรุ่งนี้เขาน่าจะตัดไฟฟ้าระเบิดเลยวะ skill นี้ศัตรูจะหนีได้ เพราะว่ามันชาร์จนานแต่ว่ามัน combo ได้ จะฟันเลยจะฟันผมโดนไปเลยนั่นแหละเพื่อนเลยทีมเพื่อนทีมทีมตัวโกง เคาน์เตอร์เอาชัวร์ เคาน์เตอร์ไม่เอาชัวร์ พี่เริ่มเก่งขึ้นเลย พี่ว่าพี่
ใช่แล้วครับ ผมถามท่านผู้ชมว่าผมเล่นเก่งไหม คือผมเล่นเก่งขึ้นมาเยอะมากแล้วนะครับ
เล็ดออกครับ ชาร์จพลังแล้วระเบิดดอกคน ดีโดนคอมโบผมด้วย เออ นี่เป้าหมายของวันวันเป้าหมายวันนี้คือ ไปถึง ไปให้ถึงกล่องระดับแรนะครับ เพื่อผมจะรับเพชรห้า รับเพชรห้าแล้วถ้าครบเวลาคือผมจะได้เท่าไหร่ รู้ป่ะ ผมจะได้อีกห้าครับเป็นสิบแล้วพอครบเวลาสุดท้ายก็จะได้อีกสิบเป็น ยี่สิบ ยี่สิบครับ นั่นแหละครับ ยี่สิบแล้วก็เก็บเก็บอีกห้าแค่นี้แหละ เก็บอีกห้ากับเพื่อน จะต้องเอาคนที่เชื่อใจได้นะ ไม่ก็เล่นคนเดียว เออ เล่นคนเดียวอ่ะ เล่นทีละสองก็ได้อยู่ เล่นสามครั้งแบบคนเดียวอ่ะ มันจะได้อยู่แหละมั้ง อยากจะเล็งได้ ช่วยเพื่อนครับ ช่วยเพื่อน เนาะ เฮ้ย รับแอดหน่อย อะไรวะ อ๋อ นี่เกมละ ไม่เว้นตัวนะ ระเบิดพลังว่ะ มันจะมากเกินไป อืมโจ แต่นี่มันระดับยากไง มันรู้สึกตัวได้ดี แต่ถ้าเป็นแบบ แต่ถ้าเป็น พวกคนเหมือนเราอ่ะ เออ นั่นแหละ มันจะสติปัญญาเร็วกว่า ตัวบ้าคลั่ง และตัวยาก ถ้าเป็น ก็ทำอะไรผมไม่ได้แหละ เพื่อนตัดเน็ตไปแล้วอ่ะ เออ เดี๋ยวไปเล่นอีกตาหนึ่งคนเดียวดีไหม ไม่เอาอ่ะ งั้นไปหาเพื่อนใหม่กัน ได้คู่แล้ว เย่ บอกเลยนะ สี่คนแล้วคือ โอ้ดูมินเนี่ยนสี่ แต่ก็ว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันเก่งก็ อืม เสร็จเรา แต่ว่ามีคนใดคนหนึ่งออกคือ monster จะเพิ่มเว้ย มันจะโหดขึ้นอ่ะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมสู้ในสนามรบผมก็เจอนะคนเนี้ย เออ แต่ละคนจะมีตัวของตัวเอง ขอแค่มินเนี่ยนชนหน่อย เฮ้ยมันดูได้นะ แต่กูไม่ควรให้โดนต่อย skill แพะชนอ่ะ เออ จะบ้า งั้นเดี๋ยวตัดไปในรอบที่สิบเลยนะ เรียบร้อย โอเค เราเคลียร์รอบที่ สิบเรียบร้อย เพื่อนคนนี้คืออยู่กับผมนานมาก เออ เออ แต่ว่าตอนนี้พอแค่นี้ก่อน ไม่ไหว คือต้องพอแค่นี้ก่อนครับ คือมันไม่ไหวแล้ว คือเพื่อนมันก็หนีไปหมด เหลือสองคนแล้วคือ monster มันเยอะไง แล้วมีตัวบ้าข้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มา โอ้ย ใครจะสู้ได้เนี่ย คือปล่อยมาเล่นคนเดียวไป ผมต้องการตัวโหด ผมนี่ผมอยากผมรอตัวโหดอยู่ ไปไม่ได้ โอเค โอเค มีเพื่อนเข้ามาพอดีแล้วเกมก็ไป พอดีเนี่ย อะไรของมันเนี่ยฮะ อะไรมัน เห็นไหมไม่มีอะไรยากเลย เออตัดไปรอบที่สิบเหมือนเดิม โอเคทุกคนเดี๋ยวตัดไปรอบที่สิบเลยนะ โหไม่ได้ครับเขาออกไปก่อนนะ แต่อย่างน้อยผมก็ผมลืมเปิดอัดเลยทุกคนผมลืมเปิดอัดเว้ย แล้วคือผมผ่านด่านที่สิบแล้วไง เออ เนี่ยคุณผู้ชมไม่เชื่อดูร้อยสี่ละ เออแต่หวังว่าเพื่อนคนนี้จะไม่หักหลังผมนะ ตัดไป ต่อตัดไปคลื่นที่สิบเลยนะโอเคไหมโอเคตัดไปเลย โอเคทุกคนหลังจากนี้ผมจะเล่นคนเดียวนะ ใช่ผมจะเล่นคนเดียวจนไปถึงกล่องสีเขียวนะ ผมจะ กดผมจะตัดไปตอนที่ผมกดยกเลิกใน กล่องสีเขียวนะครับ โอเค ไปดูกันเลย โอเค จบละยัง ยังดีกว่าขออีกถึงสิบสามอะ โอเคโอเคนะ จบ นี่ที่สาม โอเค ดีโอ เคมาต่อกันเลย นะ โอเคตัดไปจบที่รอบที่ สิบสามเหมือนเดิมโอเค ไปกันเลย โอเคเจอรอบสิบสามแล้วไป จบการวิ่ง
ว้าว
โอเค โอเค เมื่อกี้ได้ นี่มันด้วยโอ้ ดีมาก โอเค โอเคครับเอิม ช่างมันเถอะ โอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ โอเคนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับกดกระดิ่งแจ้งเตือนและคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับพวกหนุ่มๆหล่อๆทั้งหลาย อย่าลืมกดด้วยนะฮะบ๊ายบาย โอเคครับ